ยินดีต้อนรับสมาชิกผู้ใช้รถ ฟอร์ดเรนเจอร์ นะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามารับบริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เราจะมีขั้นตอนยังไง และเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างในการเปลี่ยนถ่ายของเหลว ไปรับชมกันเลยค่ะ มาดูกันในส่วนของขั้นตอนแรกเลยนะคะ ทีมช่างนะคะ จะเริ่มจากการถอดกรองเครื่องออกมา ซึ่งกรองเครื่องที่เราเลือกใช้นะคะ จะเป็นกรองเครื่องของ Ford แท้ตรงรุ่นนะคะ ที่เบิกมาจากศูนย์ ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์นะคะ ได้ดีกว่ากรองธรรมดาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทีมช่างนะคะ จะถอดกรองแอร์และกรองอากาศออกมาตรวจเช็คดูความสะอาดนะคะ หากเห็นสมควรว่าเปลี่ยนจะทำการแจ้งลูกค้าก่อน ซึ่งถ้าหากลูกค้าไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนทีมช่างจะทำการเป่าทำความสะอาดให้ก่อนค่ะ ซึ่งกรองแอร์และกรองอากาศที่เราเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นของแท้ตรงรุ่นจากศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการถ่ายของเหลวทิ้ง โดยจะเริ่มจากการถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ น้ำมันเกียร์ตามด้วยน้ำมันเฟืองท้าย หลังจากนั้นทีมช่างจะเริ่มทำการถ่ายของเหลวใหม่เข้าไปในระบบค่ะ โดยน้ำมันเกียร์ที่เราเลือกใช้นะคะ จะเป็นน้ำมันเกียร์ของ Ford Motorcraft แอล วี ของแท้จากศูนย์บริการ ซึ่งจะช่วยลดการสึกหรอของชิ้นส่วนภายในระบบเกียร์ ช่วยในการหล่อลื่น ลดการเสียดสีของเฟืองเกียร์ได้ดีค่ะ ทำให้ยืดอายุการใช้งานของเกียร์ได้ยาวนานขึ้น ซึ่งน้ำมันเกียร์ควรเปลี่ยนถ่ายทุกๆ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น กิโลเมตร เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาจากน้ำมันเกียร์เสื่อมสภาพ และมีปัญหาตามมาภายหลัง มาต่อกันในส่วนของน้ำมันเครื่องนะคะ ทีมช่างเลือกใช้เป็นของแบรนด์ เอ ซี Delco สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ซี ไอ โฟร์ กึ่งสังเคราะห์ดีเซลประสิทธิภาพสูง เกรด หนึ่งหมื่น โล มีคุณสมบัติทนความร้อนสูง ปกป้องเครื่องยนต์จากการสึกหรอได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ควรเลือกใช้น้ำมันเครื่องให้ตรงกับประเภทเครื่องยนต์ หรือถ้าหากต้องการคำแนะนำสามารถปรึกษาทีมช่างของใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้เลยค่ะ มาถึงของเหลวสุดท้ายนะคะ ที่เราจะเติมเข้าไปในระบบก็คือน้ำมันเฟืองท้ายนั่นเองนะคะ หลายๆท่านที่เคยใช้รถขับเคลื่อนล้อหลังคงจะรู้จักเฟืองท้ายกันเป็นอย่างดี แต่บ่อยครั้งที่การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายถูกละเลยและมองข้ามนะคะ จนเกิดอาการหอนชำรุดและเสียหายในที่สุดสำหรับ ฟอร์ด Ranger คันนี้นะคะ ในส่วนของน้ำมันเฟืองท้ายทีมช่างจะเลือกใช้ตัว Castrol Axle เก้าสิบ ผ่านมาตรฐาน จี แอล ไฟว์ ซึ่งให้ประสิทธิภาพสูงสุดตลอดระยะเวลาเปลี่ยนถ่ายค่ะ เมื่อทีมช่างทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรายังมีบริการตรวจเช็คความสมบูรณ์และความผิดปกติของรถยนต์นะคะ อีกกว่า สิบหก รายการ ไม่ว่าจะเป็นระบบกรองต่างๆนะคะ ภายในเครื่อง ระบบไฟ ระบบช่วงล่าง ระบบท่อ เราตรวจเช็คให้ฟรีค่ะสำหรับลูกค้าใหญ่ยนต์นะคะ ที่เข้ามาใช้บริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวค่ะ